สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่งแชมเปี้ยนลีกซีซั่นมะนาว2 อารีน่า2นะครับ คู่ผสมและสมบัติตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวิ่งกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง เลยสิ่งกีดขวางแล้วให้กระโดด2นิ้วลงหลุมนะครับ ให้กระโดด2จังหวะ1จังหวะแล้วก็2จังหวะตามลำดับเพื่อเก็บหมีลุงนะครับ แพทเทิร์นนี้นะครับถึงปลายแท่นแล้วกระโดด2จังหวะครับ อย่าลืมกระโดดเก็บหมีลุงด้านหลังด้วยนะครับ ถ้าปุ่มใครอยู่ข้างบนเนี่ยจะเก็บได้น้อยนะครับ รอแท่นลงล่างสุดแล้วนะครับ พอถึงปลายแท่นให้กระโดด2จังหวะ ปล่อยตกให้คุกกี้อยู่ใต้เยลลี่หมีใหญ่นะครับ แล้วกระโดด2จังหวะ ให้กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆนะครับ กระโดด2จังหวะเก็บหมีลุงด้วยนะครับ กองเยลลี่นี้ให้กระโดด2นิ้วนะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะ ให้กระโดด1จังหวะ2จังหวะแบบช้าตามลำดับนะครับ เพื่อเก็บหมีลุง ปล่อยตกนะครับ แล้วกระโดดยื้อ2จังหวะใต้หลุมนะครับ จะ skill ทันพอดี กระดาษลงพื้นแล้วนะครับ ให้กระโดด2จังหวะแล้วปล่อยนะครับ แล้วก็กระโดดยื้ออีก2จังหวะ ให้กระโดด1จังหวะลงหลุมนะครับ ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดด2จังหวะนะครับ กองแรกให้ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดด1จังหวะนะครับ ส่วนกองที่2เนี่ยให้กระโดด2นิ้วตอนถึงเยลลี่แถวแรกนะครับ ปั๊มตาสุดท้ายแล้วให้กระโดดยื้อ2จังหวะครับ